เอาคู่กันเนี่ยแต่อย่าหัวเฮาคนเดียวเอาคู่กัน ต้องระวังตะน้องนั่งกันไว้ เห็นเป็นอะไรมั้ง จักก่อนนึง เรียนมาตะไกลแล้วกัดเขาไปใส่ปุ้ม อันนี้ก็แฮ่แฮ่แฮ่หัวเขา จากมันเขาจิขาให้มันจะเขาจิเฮ็ดอีหยังหัวลอยอย่างเดียวทั้งนั้น มันเป็น เฮ็ดเขา ตาย ตาย
เอาเอาไปใกล้เข้านอกพี่ชอปเปอร์มา
หนัก จัดการเลยนั่นแหละ
มันก่อเขานี่นี่
โอ้ย่านเขาจัดการนะโอ้ย่านก็เป็นสิ ใจนะไปเลยจัดการ ใจไปเลย
เดี๋ยวบ้าง
จัดการเดี๋ยวมันก็มาลูกเดี๋ยวมันก็มา
มันก่อน
เวลาขี้มูกจริงเป็น
ว่าทำไม
ไม่จังไหน
อืม
ขี้มูกไหลที่ลูก
มัน พี่เหรอ
ในเบิ้งพ่อแม่
พี่สอง
จุดน้ำ
ไม่พี่
เ
เออไม่พี่ เชื่อมันก่อนพี่พี่พี่
เออนี่พี่
ไปตู้ที่ไฟกด
เออ
อ่านเป็นหน่อยพี่จับเป็นหน่อย
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
ใกล้อย่าไปใกล้ น้อออกให้เรา ใคร ใคร
ปีนเขาอย่างที่หมู่บ้านคือย่านเขาอยู่ หมู่บ้านคือย่านน่ะอ๊อบอยู่ หมู่บ้านย่านน่ะอ๊อบอยู่มันนี่ปีนเขาเลย